สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภประจำช่วงวันที่ 15-31 สิงหาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ part แรกนะคะ เริ่มที่สถานะคนโสดนะคะ ชาวพฤษภคนโสดความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 6 ถ้วย Hangman 4 เหรียญ King of Cup นะคะ The Sun โอเค ชาวธาตุน้ำค่ะจะมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ มีน กรกฎ หรือพิจิกที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์จะมีคนเข้ามาหรือคุณอาจจะเข้าหาคนคนนั้น จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน เป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยเจอกันมาก่อนในอดีตนะคะ อดีตปัจจุบันชาตินี้แหละค่ะนะคะเจอกันในปัจจุบันชาตินี้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกของคุณมันก็มีหวั่นไหวนะ แต่คุณยังยึดติดอยู่กับคนเก่า ยังยึดติดอยู่กับเรื่องเก่าๆนะคะ เลยรู้สึกว่า มันก็ยังไม่ไปไหน ก็คุยแก้เบื่อ คุยไป ก็แค่นั้น ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ต่อไป คนที่มีอิทธิพล ต่อความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ เขาคนนั้นสถานการณ์ความรักเป็นยังไง 2 เหรียญ Empress 2 ดาบ Wheel of Fortune แล้วก็ Nine of Swords นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ในเรื่องราวของความรักของเขามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะ ใจลังเลโลเลมี2คน หรือมากกว่า1คนอ่ะ2คนหรือ3คนก็แล้วแต่นะคะ แต่เป็นเรื่องที่เขา คนนี้ก็รักคนนี้ก็ชอบนะคะ รักพี่เสียดายน้องจะตัดสินใจเลือกใครก็ยังคิดไม่ออก แต่เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะคบใครสักคนแล้วอ่ะ คือหลายๆอย่างมันมีความสมบูรณ์แล้วอ่ะ มีความพร้อม นะคะ มีความพร้อมแล้วที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคน แต่แค่ คนไหนดีอ่ะ คนนี้ก็คือมันดีคนละแบบ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ อยากได้ทั้งสองแบบอ่ะ อยากเอามันรวมกันในคนคนเดียวจริงๆเลย แต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ยังไม่เจอใครที่แบบ เพอร์เฟกต์ขนาดนั้นสำหรับเขาเนาะ โอเค แล้ว คนใหม่ล่ะ คนที่อายุน้อยกว่าเด็กกว่า อายุต่างกันเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยโอเคไหมถ้าคุณจะคุยนะคะ King of Cup นะชาวธาตุน้ำนะคะ โอเค โอ้โห ดูเหมือนว่าคุณจะ ยังไม่เป๊กอะคุยได้แต่ยังไม่เป๊กขนาดนั้นนะคะ ดีไม่ดีเหมือนคุยไปเรื่อยๆ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะตอแยนิดนึงนะคะ คือได้มาคุยแล้วรู้สึกว่าจะตอแย อาจจะทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจ บางครั้งนะคะ แต่บางครั้งก็รู้สึกว่าทำให้คุณหวั่นไหวอะด้วยความที่มันมีความน่ารักปนความเยอะของคนคนนั้นน่ะ นั่นแหละนะคะไอ้ความเยอะของเขาอาจจะทำให้คุณรำคาญ รู้สึกรำคาญใจเบาๆนะคะ ต่อไป คนที่อยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณเขาคนนั้น นะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณ 9ถ้วย High Priestess 5ไม้เท้า 7เหรียญ King of Wands นะคะ เขาไม่ได้รู้สึกกับคุณเหมือนเดิมแล้วนะคะ คือเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีเหมือนเดิมแล้ว นะคะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างมันทำให้เขากับคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะคุยหรือสื่อสารกันตรง ๆ ได้ หรือคุยกันได้อะไรมากมายนะคะ มันจะวุ่นวายเปล่าๆด้วยคนรอบข้างด้วยนะคะ คนของเขาเอยอะไรเอยนะคะ แต่ถามว่าคิดถึงหรือเปล่า ก็มีคิดถึงค่ะ มีนึกถึงบ้าง ดูอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆนะคะ แล้วคุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น Hermit 8ถ้วย พยายามตัดใจ แต่มันในใจยังคิดถึงเขาอยู่อ่ะ เนี่ยเห็นไหม คือเป็น energy ของคนเก่านะคะ ยังคิดถึงเขาอยู่ เหมือนจะรอนะ เหมือนจะรอเขาอยู่ด้วยเบาๆ แต่ก็ไม่ได้จมขนาดนั้นแบบว่า อุ๊ย รอนับวันเลยว่าแบบ ผ่านไปแล้ว100วันเขายังไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไปขนาดนั้นนะคะ แต่ก็มี energy ชัดมากในเรื่องของความคิดถึงนะคะ คิดถึงไม่น่าเลิกกันไปเลย ฉันต้องทำใจจริงๆแล้วใช่ไหม ฉันต้องตัดใจจากเธอจริงๆแล้วใช่ไหมในที่สุดนะคะ ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจและอยากจะบอกคุณนะคะ 3ดาบ Lovers Ace of Wands นะคะ เรื่องของคุณกับเขานะคะ ถ้าไม่จบกันด้วยรักสามเศร้าหรือบุคคลที่3 รักซ้อนอะไรต่างๆ ก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบว่ากลับมาไม่ได้ เพราะว่าปัจจุบันก็ มีคนนะคะ ที่รู้สึก in love ด้วยแล้วนะคะ เสียใจไหม เสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมา เขาก็อยากให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ ได้เจอกับคนใหม่ที่รักคุณ เหมือนที่เขาได้เจอคนใหม่ที่รู้สึก in love ด้วยนะคะ ต่อไปก็ดูเหมือนเขาจะรู้ว่าคุณก็ยังนึกถึงเขาอยู่ และยังไม่ลืมเขานะคะ บทสรุปนะคะ คนโสด 8ไม้เท้า ดูเหมือนงานจะเยอะโฟกัสเรื่องงาน คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน คุณอาจจะต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรบางอย่างในชีวิตในช่วงนี้ด้วยนะ 9 ดาบ นะคะ เรื่องความรักก็เป็นเรื่องที่ทำให้ ยัง บางครั้งก็ยังนึกถึง แต่เป็นนึกถึงที่ทำให้รู้สึกเสียใจ การเฝ้ารอใครบางคนนะคะ จะรอคนเก่าหรือรอคนใหม่ที่ถูกใจหรือคนที่ใช่เข้ามานั่นเองนะคะ แต่ก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจหรือคนที่ใช่นะ ส่วนคนเก่าก็ยังไม่กลับมา คนที่เข้ามาก็ไม่ใช่คนที่ถูกใจนะคะ เซียมซี ยังติดอยู่ตรงนั้น หลงรักแบบจริงๆ ไอ้คนที่เข้ามาก็รู้สึกว่าแบบ จะชอบคุณมากเลยนะเนี่ย แล้วก็อันสุดท้ายอย่าทำให้รู้สึกดีนะคะ คุณก็ดูเหมือนจะกลัวจะรักคนคนนี้เหมือนกันนะ คนที่เข้ามาเนี่ย นะคะ ให้ความรักนะคะ Let your friend help you separation romantic feeling โอเค ยังมีความรู้สึก ดีๆอ่ะ รู้สึกโรแมนติกต่อคนที่เลิกกันไปหรือจากกันไปแล้วนะคะ Let your friend help you อาจจะ ให้เพื่อนช่วยเหลือในเรื่องของการเยียวยาใจต่างๆนะคะ หรือเข้ามามีบทบาทกับคุณมากขึ้นเพื่อที่จะ มีช่วงเวลาที่จะได้ไม่ต้องไปนึกถึง หรือโฟกัสในเรื่องของความรักมากมายนะคะ อยู่กับเพื่อนไปหรือคุยในลักษณะความเป็นเพื่อนไม่ว่าคนใหม่จะเข้ามาก็ตามนะคะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะของคนมีคู่นะคะ ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ ระหว่างคุณกับคนรักนะ ต่อไป ฝั่งคุณนะคะ High Priestess 2 ไม้เท้า โอ้โห 7 ดาบ 9 ไม้เท้า King of Cup นะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อคุณ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ หรือเป็นในเรื่องของ Energy นะคะ Feeling ที่เป็นธาตุน้ำ หวั่นไหวอ่อนไหว เพราะมีเรื่องของการความลับ หรือสิ่งที่พยายามปกปิดปิดบังนะคะ ไม่อยากให้อีกคนได้รู้ แล้วก็เนี่ย ความรักที่เป็นการแบบเขาเรียกอะไรอะ ความรักแบบทางไกลนะคะ หรือความรักที่ต้องเลือกคนนึงก็รักอีกคนนึงก็รู้สึกดีนะคะ เป็นเรื่องของคนใหม่ที่เข้ามา และเป็นความลับ ทำอะไรลับหลังนะคะ ทำอะไรลับๆล่อๆ ลับๆซ่อนๆนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าความลับนั้นจะถูกเปิดเผยหรือไม่ อีกฝั่งจะรู้หรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งเขากัน Emperor สองดาบ โอ้โห รู้ค่ะ รู้จนได้นะ ความลับไม่มีในโลกจริงๆ เขารู้ช่วงหนึ่งแหละค่ะ แต่เขาทำเหมือนว่าไม่รู้นะคะ ทำเนียนๆ เหมือนเรียนมา ทำเนียนแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขาก็สืบรู้จนได้นะคะ คงต้องคุยกันในที่สุดนะคะ มันทนไม่ไหวแล้วแหละ มันคงต้องคุยกันแหละ ว่าจะยังไง รักสามเศร้าครั้งนี้ จะจบยังไง จะเลือกใคร แล้วก็ไม่ enjoy นะ ถ้าจะต้องอยู่กันแบบ3คน หรือแบบตัวเลือก คนรักมันต้องมีแค่ฉันกับเธอนะคะ ไม่มีฉันเธอเขาไม่เอานะคะ ไม่เอา พร้อมแบบที่จะแบบ เหมือนเขาอาจจะเก็บหลักฐานมาช่วงนึงแล้วแหละ แล้วมันก็ถึงเวลาละนะคะ ต่อไปความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะเป็นยังไงบ้าง Page of Wands Page of Swords Page of Wands นะคะ The Sun The Fool Hangman ปล่อยละนะคะ ในท้ายที่สุดนะคะ เขา มันเป็น feeling ที่แบบว่า มันอาจจะแบบเบื่อแล้วอะ เบื่อกับการจะต้องมานั่งรู้สึกว่าต้องมายอม หรือต้องยอมรับ หรือต้องรอคอย ให้อีกคนนึงเห็นคุณค่าเขา เขาขี้เกียจจะต้องเป็นในจุดนั้นแล้วอะ เขารู้สึกว่าถ้าจะเห็นค่าก็เห็นค่าเอง โดยที่ไม่ต้องมานั่งพูด ไม่ต้องมานั่งบอก มานั่งอธิบาย มันถึงขีดจำกัดของเขาแล้ว ถ้าคนจะทนนะคะ มันยังจะเป็นไพ่อีกรูปแบบหนึ่ง แต่นี่จะเป็นฟีลลิ่งที่แบบว่า ไม่จำเป็นต้องทน ถ้าเลือกก็เลือก ไม่เลือกก็ไป แค่นั้นนะคะ ชัดเจนนะคะ ต่อไปฝั่งคุณ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา 5ถ้วย เสียดาย แต่คนใหม่ โอ้โห รักพี่เสียดายน้องจริงๆอะ Magician นะคะ แต่คนใหม่ก็ไม่อยากปล่อยอะ มันก็รู้สึกที่ดีเหมือนกันอะนะคะ หนักใจนะ ถ้าจะต้องตัดสินใจหรือตัดใครไปสักคน เพราะว่าเลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้ รักพี่เสียดายน้อง ทำยังไงดี ไม่รู้จะทำยังไง เสียเขาไปก็ไม่ได้ เสียคนนี้ไปก็ไม่ดีนะคะ คนรักของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่อยู่ในใจนะคะ Page of Cups Queen of Wands Hierophant สักใบสิ เขาคิดว่าเขาทำดีแล้ว เขาทำดีที่สุดแล้ว ถ้าจุดนี้นะคะ ถ้าคุณนะคะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ ถ้าคุณ เลิกกับเขาหรือเลือกที่จะเดินออกไปจากเขานะคะ ก็ถือว่าคุณหมดบุญนะคะ ส่วนเขาหมดกรรม เขาไม่จำเป็นต้องแคร์อะไรมากมายแล้ว เพราะว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว เขารักเต็มที่แล้ว เขาที่สุดแล้วอะ แล้วเขาจะบอกด้วยว่า High Priestess ความลับไม่มีในโลกนะคะ ถ้าเขาจะรู้ก็คือรู้นะคะ เท่านั้นแหละค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ สั้นๆง่ายๆได้ใจความ บทสรุปค่ะ 5เหรียญ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ อาจจะต้องเป็นคนที่เหงาที่สุดก็ได้นะ อาจจะต้องเป็นคนที่สูญเสียทุกอย่างไปก็ได้นะ3ดาบนะคะ รักซ้อนรักสามเศร้า ที่เลือกใครไม่ได้ อาจจะต้องมีการง้อหรือคืนดี ท้ายที่สุดคุณอาจจะเลือกคืนดีกับคนรักคนคนนี้นะคะ แต่จะเลือกตัดสินใจได้ไหมล่ะ ตัดคนใหม่ได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ เดวิล ก็ตัดไม่ได้ แล้วเขาจะยอมไหม จะยอมไหมล่ะ เซียมซี หลอกดาว เหตุเกิดจากความเหงา ดีไม่พอ ไพ่ความรัก Make the effort Honeymoon Past life relationship เป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรมากกว่า นะคะ ในจุดนี้เป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรแหละนะคะ ไม่ได้ตัดกันง่ายหรอก เดี๋ยวก็จะมีเรื่องที่จะต้อง อาจจะมีการคืนดี แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมอะนะคะ ไม่เหมือนเดิม และอีกอย่างหนึ่งก็ตัดอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้ นะคะ ต้องเลือกใครสักคนหนึ่ง ถ้าจะรักคนคนนี้ก็เต็มที่กับคนคนนี้ ต้องง้อหนักสักนิดนึงนะ ถ้าคุณจะง้อคนคนนี้กลับมา ง้อหนักนิดนึงนะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนคุยนะคะ ฝั่งคุณ King of Cup Hierophant Hangman Knight of Cup นะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ ในที่นี้ยัง friendly อยู่นะคะ ชิลๆ แต่มันเริ่มจะเบื่อคนคุยคนเดิมละ เพราะมีคนใหม่เข้ามานะคะ ทำให้รู้สึกหวั่นไหว คนนี้ก็คุยได้ แต่มันเริ่มหมด passion เริ่มที่จะ เลือนลางไปเรื่อยๆนะคะ และคนใหม่ก็เริ่มจะเข้ามาแทนที่ ทีนี้คนคุยที่สำคัญที่สุดที่เด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง 3 ดาบ Chariot Page of Swords นะคะ 7 ถ้วย 2 เหรียญ ธาตุลมมีอิทธิพลต่อเขาหรือเขาเป็นชาวธาตุลมนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ สองจิตสามใจนะคะ สองจิตสามใจเลือกใครดี ลังเลสองใจไปทางไหนดีล่ะ ซ้ายหรือขวานะคะ ใจที่จะต้องเลือก นะคะ ตัดสินใจหรือเป็นการสับราง แต่ดูเหมือนจะมีช่วงหนึ่งที่สับไปสับมารถไฟ เกือบจะชนกันหรือมีเกณฑ์การชนกันด้วยนะคะ ต่อไป พอยต์หลักๆ ความคิดความรู้สึก คือต่างคนก็ต่างมีตัวเลือกอะ ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ 6 เหรียญ 5 ดาบ 7 ดาบ Empress The Moon คุณทำยังไงเขาก็ทำอย่างนั้น คุณมีคนคุยเขาก็มีคนคุยนะคะ แฟร์ๆนะคะ แฟร์ๆสับรางกันไป แชร์ความรู้สึกกันไป ถามว่าเขาชอบคุณขนาดไหน ชอบ พอๆกับ คนอื่นๆ เคยมีความคิด ที่จะเลิกคุยกันด้วยซ้ำ หรือมีเรื่องที่ทำให้ต้องเกือบเลิกคุยกันไป แต่ก็ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกหลายๆอย่างมันไม่เหมือนเดิม มันไม่ได้เป็นปะติดปะต่อได้เหมือนเดิม คุยได้นะคะ ความรู้สึก มันไม่เพิ่มกลับมาเหมือนเดิม คือจริงๆแล้วต่างคนต่างเบื่อเบื่อ ต่างเบื่อเบื่อกันแล้วนะคะ ต่อไปคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา The Fool 3 ไม้เท้า 5 ไม้เท้า มันเป็นคู่ที่แบบว่า เหมือนจะเข้ากัน ลำบากสักนิดหนึ่งนะคะ เข้ากันลำบากเลย ความคิดทัศนคติการสื่อสารหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะสวนทางกันนิดหนึ่งนะคะ คุณไม่ค่อยที่จะหวังอะไรกับคนคนนี้มากมายนะคะ ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือก แต่ก็เป็นคนที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะคะ สิ่งที่มันยังอยู่ก็คือความมีเสน่ห์ของเขา ลักษณะการคุยของเขาหรือคารมคมคายสักนิดนึงนะคะ ในบางทีที่รู้ว่ามันก็ ดูแบบ ดูมีอะไรดีนะคะ ดูน่าดึงดูดดีนะ ต่อไปเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ 6ไม้เท้า 9ไม้เท้า Nine of Pentacles เขาพยายามบอกว่าอย่าปิดตัวเอง <laughs> นะคะ อย่าปิดตัวเองหรืออย่าพยายามที่จะเอาชนะเขา แบบว่าเขาก็มีคนนั้นคนนี้คุย เราก็ต้องมีคนนั้นคนนี้คุย ประมาณว่าที่คุณทำอยู่เนี่ย ประชดเขาใช่ไหม เรียกร้องความสนใจ อยากให้เขาสนใจหรอยังไง อะไรแบบเนี้ย คือมีความหลงตัวเองเบาๆอะ แต่ว่าจากไพ่อะคุณก็ไม่ได้แบบหลงไหลอะไรเขาเบอร์นั้น นะคะ ที่จะต้องมาอะไรขนาดนี้ คุณแค่เป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณก็ทำตามความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ก็แค่นั้น แต่อีกคนนึงก็คิดไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อไป บทสรุป Lovers Page of Wands Queen of Cups High Priestess Tower 10 เหรียญ ทำไมถึงเป็น Tower 4ไม้เท้า โอ้โห มีว้าวนิดนึงนะคะ เพราะดูเหมือนกับว่าในที่นี้จะมี คนคนหนึ่งนะคะ ก็ดูน่าจะเป็นคนใหม่แหละ ที่เข้ามานะคะ จะมีบทบาทกับคุณ เป็นอันดับหนึ่งแทนคนเมื่อกี้นะคะ แทนคนเมื่อกี้ที่เปิดไพ่ไปนะคะ คนคนนี้จะทำให้คุณตกหลุมรักเขา เขาจะเป็นคนที่โรแมนติกมากๆนะคะ พูดหวาน พูดจาหวาน คารมคมคาย แต่ก็มีความจริงใจ คือทำให้คุณตกหลุมรัก และคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะสละ ความเป็น สถานะที่มันไม่ชัดเจนตรงนี้แล้วอะ อยากจะคบหากับคนคนนี้ คนคนนี้มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างบอกไม่ถูกนะคะ โดยเวลาอันรวดเร็วด้วยนะ ไม่ต้องใช้เวลานานเลยอะ คนบางคนคุยกันมาแบบครึ่งปีเป็นปีก็ยังไม่ได้คบสักทีนะคะ หรือไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะคบขนาดนั้น แต่คนคนนี้ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะ เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน ไม่ต้องทนแล้ว เบอร์หนึ่งก็จะร่วงเป็นเบอร์สอง แล้วก็เบอร์อื่นจะขึ้นมาแทนที่หน่วงนะคะ ขอเพียงโอกาส ให้ความรัก engagement นี่ไง trust give your relationship a chance นะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งในการที่คุณจะ commitment หรือคบหากับใคร หรือ จะแบบขยับเขยื้อนเลื่อนขั้นความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ มีโอกาสสูง นะคะ ที่จะได้คบกับคนนี้นะคะ เปลี่ยนสถานะสักที ดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมานานแล้วนะคะ อยากจะดูคนมีคู่บ้าง ก็โอกาส อีกไม่นานนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ โอเคค่ะ คลิปของพฤษภก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ